สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนฮะ ผมพ่อคิวพาชิมครับ วันนี้ เราจะพามาชมนะฮะ ไม่ได้มาชิมวันนี้ เมื่อเช้านี้พ่อคิวมาตัดหญ้าเนี่ย แล้วก็ ไปเจออะไรตรงนู้นฮะ เดี๋ยวพาไปชมกัน ก็ โอ้พ่อคิวเองก็เพิ่งเคยเห็นนะ แปลกมาก เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูดีกว่า นี่ฮะ เห็นไหมครับ มันคือกล้วยครับ แต่ว่า อ่ามันเป็นกล้วยที่ขึ้นมาจาก ต้น กล้วยเก่าที่โค่นไปแล้วครับ เห็นไหมนี่ฮะ นี่ขึ้นมาแล้วนี่ แล้วทีนี้ ก็ไอ้ที่แปลกก็คือมันมีสองปีครับผม นี่ฮะ อันนี้หนึ่งปี อันนี้อีกปีหนึ่ง นี่ คือ ตัวพ่อคิวเองก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกันฮะว่า กล้วยสองปี นี่ฮะ มันออกสองปีมา ก็แปลกดีฮะ ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูกัน เผื่อจะได้ เอ่อตีเป็นเลขเด็ดงวดหน้าได้เนาะ นี่ฮะ สองปี อ่า โอเคครับผม ก็ ไปตีกันเอาฮะ เผื่อจะมีโชคกันเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆฮะที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมครับผม สวัสดีครับ